สวัสดีจ้าเที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นเนาะ สำหรับวันนี้นะครับนายต้นก็พามาเที่ยวในเขตของ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ซึ่งสถานที่ที่พามาเที่ยวนี้นั่นก็คือ ตลาดริมเมยหรือว่าสุดประจิมที่ริมเมยครับ สำหรับตลาดริมเมยนะครับ ก็อยู่ที่ในส่วนของตำบลท่าสายลวดนะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับฝั่งของเมียวดีนะครับ ประเทศพม่านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแม่น้ำนะครับ แม่น้ำเมยเนี่ยกั้นระหว่างพรมแดนของสองประเทศอยู่ครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าสุดประจิมที่ริมเมยนั่นเองครับผม โดยที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดชายแดนที่ มีสินค้าของสองประเทศนะครับ นำมาขายจำนวนมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นพวกอัญมณีเนาะเครื่องประดับนะครับ บางทีก็จะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเหมือนกันครับผม แต่ว่าสิ่งที่เห็นกันเยอะๆเลยเนาะนั่นก็จะเป็นพวกประเภทขนมหรือว่าอาหารนะครับ ที่ใช้เป็นของฝากกันเนาะก็ลองดูกันนะครับผม มีหลายอย่างมากเลยนะครับ อัญมณีนี่ก็ไม่น้อยเหมือนกัน ซึ่งตัวของผมเองเนี่ยก็ได้เป็นในส่วนของขนมมาฝากเพื่อนๆที่ทำงานนะครับผม
โอ้สวยนะเนี่ย
แต่ น่าเสียดายนะครับในช่วงที่ผมมาเนี่ยซึ่งเป็นประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี 2565 ตลาดก็ปิดไปจำนวนมากเหมือนกันครับ อยากจะนึกถึงช่วงที่ตลาดนี้เป็นช่วงพีคๆที่ว่ามีคนเยอะจังเลยเนาะ น่าจะคึกคักน่าดูครับ ก็ได้จะหวังว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจระหว่างชายแดนสองประเทศนะครับ จะกลับมาคลึกครื้นแล้วก็ เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยว ต่างๆ นานามากมายครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาบรรยากาศของตลาดณปัจจุบันมาให้ดูเนาะ สำหรับรอบหน้านะครับนายต้นจะพาไปที่ไหนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับนายต้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ